สวัสดีค่ะ ติ๋งจากช่อง Tingnee Channel นะคะ ติ๋งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องติ๋งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ติ๋งมาแชร์สูตรดีๆของการมาร์กหน้าจากสมุนไพรไทยๆของเราอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นใบเตยค่ะ เราจะใช้น้ำใบเตยนะคะ ใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะนำไปคั้นเอาแต่น้ำนะคะ ใบเตยนะคะสามารถช่วยบำรุงผิวพรรณให้กลับมาผิวสุขภาพดี ผิวสวย ผิวเรียบเนียนสว่างกระจ่างใสนะคะ ได้เพราะว่าใบเตยมีเบต้าแคโรทีน แล้วก็ยังมีสารทางยานะคะ แล้วก็ยังช่วยขจัดริ้วรอยความหมองคล้ำของผิวหน้าของเราให้หลุดออกไปค่ะ แถมใบเตยก็ยังหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ก็จะมีน้ำใบเตยใช้ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาค่ะ น้ำผึ้งนะคะ แล้วก็ผงมะขามค่ะ ในผงมะขามนะคะ ช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวขาวกระจ่างใส น้ำผึ้งนะคะ ช่วยทำให้ผิวเนียนนุ่มลดการอักเสบของผิว แล้วก็ยังทำให้ผิวขาวกระจ่างใสชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ ก็จะใช้ผงมะขามนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ถ้าใครไม่มีผงมะขามนะคะ ใช้เป็นมะขามน้ำมะขามเปียกค่ะ แต่ว่าติ๋งซื้อผงมะขามติดบ้านไว้นะคะ สะดวกค่ะ นะคะ ใช้ครึ่งช้อนชาพอค่ะ แล้วก็น้ำใบเตยนะคะ ใช้หนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราคนครีมมาร์คให้เข้ากันก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตัวครีมมาร์คค่ะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันเลยนะคะ มาร์กทิ้งไว้แล้วปล่อยให้ตัวครีมมาร์กแทรกซึมเข้าไปในรูขุมขนนะคะ เพื่อทำหน้าที่บำรุงรักษาผิวพรรณได้อย่างเต็มที่ค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออกนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ เดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันเลยนะคะ สูตรนี้ทำเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ จะช่วยทำให้ผิวหน้าของเราที่หมองคล้ำดำนะคะ ให้กลับมาขาวกระจ่างใสขึ้น เนียนนุ่มขึ้น แล้วก็ยังทำให้ริ้วรอยจางลงผิวหน้าของเราดูอ่อนเยาว์ขึ้นด้วยค่ะ นี่นะคะ ไปลองทำสูตรมาร์กหน้าจากน้ำใบเตยกันดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นสูตรสมุนไพรไทยของเราค่ะ ปลอดภัยต่อผิวหน้าของเราด้วยนะคะ ถ้าใครชอบสูตรนี้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ติ่งด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ